สวัสดีครับ
ขออนุโมทนาบุญนะครับนาง
หลังจากที่เข้ามาตะไหลเรือไฟ โอ้ย มาแต่แข่งเรือยาวพี่น้อง
นางกัญญพัฒน์นะครับ
พามาแวะ
พ่วงพ่วงครับนะครับ
แวะพระธาตุ วัดพระธาตุ
จากนนทบุรีครับ
เชิงชุมครับ
หนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทนะครับนางกัญญพัฒน์พ่วงครับอีกนะครับแผ่นที่สองแผ่นที่สาม
จังหวัดสกลนครนะครับผม พระธาตุ วัด
นะครับรวมแล้วสี่แผ่นนะครับสี่ร้อยบาทจากบางบิลุราช
สวยๆ
นะครับพญาสุวรรณนาคราช
ครับ
นะครับนะได้รับรู้รับทราบ
นี่คือการมาบูชา ดอกไม้นะครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญได้เลยครับ นะ เข้ามาทีหลังก็เปิดบุญก่อนเลยเด้อนะครับเปิดบุญเลยครับบูชาดอกไม้กับธูปเข้าไปสักการะที่ลานพระธาตุได้เลยครับ ไปจุดธูปที่ลานพระธาตุได้เลยนะอ่านคำนมัสการเลยนะครับถ้าจะเวียนเทียนก็อย่าเพิ่งจุด นะตอนนี้ยังรอปราสาทผึ้งอยู่ครับนะผึ้ง ยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ
จุดนี้เป็นจุดบูชาดอกไม้ครับผม
นะถ้าท่านจะชมก็
จุดบูชาดอกไม้ไป
ตามไปเรื่อยๆนะครับตามแสงไฟไปเรื่อยๆก็แล้วกัน
ไหว้ ไหว้พระธาตุครับ
ยานหยัง เฮ้ยพยานพระ ยัดต่อย
นี่ครับยาง
ยกขึ้นหน้าพระธาตุไว้ก่อนครับอธิษฐานก่อนเด้อขออนุโมทนาบุญกับนายวิษณุชาวสวนนะครับจากโพนสว่างเชียงเครือ
ยางอ้อม
จังหวัดสกลนครนะครับเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
อ้อมพระธาตุสามรอบครับ แล้วก็สิพาเข้าไปไหว้
ถวายกระเบื้องบูชา
ข้างในครับผม
ครับหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทนะครับหลงตู้ได้เลยครับนะ มาเลยครับ นะมาที่นี่เลยครับ
ผู้ใด
ภาษาพึ่งเข้ามานะภาษาพึ่งเข้ามาแล้ว เรื่องเราได้ทำบุญกับของสูง จุดพุ่งพระพี่น้องประชาชนก็สั่งเลยนะครับ บูชาดอกไม้เลยนะครับบูชาดอกไม้
ตอนนี้อยู่ขบวนแห่ปราสาทผึ้งนะครับ
สุขสมอารมณ์คันอ่อน สุขสมอารมณ์คันอ่อนเป็นกอเป็นกอนตำนานโลวาน้ำอาแดงน้ำไอคุณนา บุญนาละบุญนาบุญนาเป็นหุ่งเรื่องทางสลาย
เชิญชมหลวงพ่อพระองค์แสนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านลูกหลานน้อยเต็มขบวนซาแล้วคุกขา
ลักษณะเด่นของปราสาทผึ้งโบราณนะคะต้องทำจากวัสดุธรรมชาตินะคะเช่นใบรานใบตาลใบตองต้นกล้วยดอกไม้ดอกผึ้งองค์ปราสาทผึ้งโบราณก็จะมีห้าหลังนะคะห้าหลังสี่หลังบริวารทำจากไม้ไผ่ประดับดอกผึ้งค่ะพร้อมอัฐบริขารพานบายสีแบบสกลนครประดับด้วยผ้าครามดอกไม้สวยงามค่ะ
ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นะครับ และที่ทุกท่านกำลังได้รับชมอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นปราสาทผึ้งประยุกต์นะครับ ซึ่งมาใน
ค่ะ
ห้าหลังเหมือนกันเนาะแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นขี้ผึ้งสีขาวออกครีมครีมนะครับซึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ปกติเราจะไม่ค่อยเห็นสีนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มีรู้สึกว่าสีครามเข้ามาประดับแทรกด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกโทนสีหนึ่งนะคะ เพราะว่า ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นเอกลักษณ์เอกเอกเอกลักษณ์หนึ่งนะคะของชุมชนนี้นะคะ ซึ่งโดยความร่วมมือจากอำเภอวานรนิวาสอำเภอพังโคนอำเภอวาริชภูมิอำเภอนิคมน้ำอูนนะคะแล้วก็
ครับ
กลุ่มชุมชนมะขามป้อมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครโรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาลสามยุติธรรมวิทยาค่ะ
ตอนนี้คุณลุงกำลังสาดจริงจังนะไม่สนใจอะไรแล้วตอนนี้เพราะว่า
ค่ะ เราศาสตร์อาลีเด้อเราบริษัทลี
ไฟ ไฟมันไม่ค่อยเห็นหุ้ง
อันเห็นหุ้งอยู่ปะคะบ่เห็นกระบอกเพิ่นเปิดไฟให้เด้อ อันนี้ก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมการเกี่ยวข้าวนะคะ เพิ่นคือม้วนแท้
กำลังเกี่ยวข้าวดอพอดีนะฮะ
ค่ะ ม้วนนาลีตัวนี้
สรุปแล้วคนมาเกี่ยวข้าวม่วนกว่าคนลำ
ค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะขอเสียงสวดๆให้เพื่อนนะครับโอ้ยจะเกี่ยวเข่าหาเข่าแย่ไข่มดแดงนะครับทั้งหลัง คุณนะนะครับ โอ้อันนี้ขบวนกองเลงมาครับเนี่ย
สนุกสนานมากนะคะเป็นการแสดงกลองเลงนะคะ
โย้ยกองเลงนะครับในบ้านโพนแพงวานอนนิวาสครับ
ค่ะ ค่ะ
ใส่พลังหลายนะคุณยาย โอ้ได้ออกกำลังขนาดแล้วคุณเนี่ย
อย่าเป้าเต้นแห้งเลยนะยังอีกไกลอยู่ค่ะ เป็นชุดการแสดงนะคะนิวาสนะคะ ผู้ที่ตีกลองต้องมีพลังพอสมควรนะคะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนที่สองครับจากกลุ่มชุมชนหนองแดงวัดสุวรรณินจินดารามและโรงเรียนเชิงชุมราชนุกูลครับ
ค่ะชื่อชุดการแสดงไขป่องเกี้ยมเชิญเยี่ยมยนต์เมืองสกลนครค่ะ
นักแสดงเป็นนักเรียนจากโรงเรียนเชิงชุมราชนุกูลนะครับเฉลี่ยอายุประมาณ สิบถึงสิบสอง ปีเท่านั้นเองนะครับจำนวนนักแสดงทั้งสิ้น แปดสิบสี่ คนครับผมชื่อเพลงคือ อีสานลำเพลินนะครับเพลงชวนบ่าวเที่ยวสกล
ส่วนบ่าวเที่ยวสกลค่ะ เชิญรับชมการแสดงก่อนได้เลยค่ะ
จิราพันธ์ครูสุภัตราครูนิชาภาครูนพเรศครูจิรนุชและครูณฤมลรวมทั้งน้องๆนักแสดงจากโรงเรียนเชิงชุมราชนุกูลทุกคนครับ
ค่ะแล้วก็รามค่ะ
แค่ป้ายก็อลังการแล้วนะครับเนี่ย
เกาะสายไฟเพราะฉะนั้นการเคลื่อนขบวนอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนะคะและ สวยงามมากนะคะแล้วก็อลังการมากเช่นกันค่ะ ในตัวยอดนะคะเดี๋ยวคิดว่าทางเจ้าหน้าที่น่าจะนำไปประดับอีกครั้งหนึ่งนะคะน่าจะได้เอายอดออก
ครับเพราะว่า
เพราะว่าสูงมากนะคะ
สูงมาก
น่าจะไม่ผ่านช่องสายไฟ
สวยมากนะครับปราสาทผึ้ง
เคลื่อนขบวนผ่านสายตาทุกท่านไปแล้วนะคะกับปราสาทผึ้งประยุกต์ของวัดสุวรรณินจินดารามนะคะโดยความร่วมมือ กับชุมชน หนองแดง นะคะ
สวดสวดแน่ครับโรงเรียนท่านารายวิทยาคนแน่ ผู้ได้เคาะเกาะเทิงรถนี่แม่นักเรียนมห้าเด้อ นักเรียนมห้าครับคนนั้น
คุณครูนะคะ
จำได้ จำได้
เป็นคุณครูนะคะมาร่วมแสดงกับลูกศิษย์ด้วยนะคะจากโรงเรียนท่านารายวิทยาค่ะ
เป็นยกคณะหัวลำมาบอส นะฮะมีแต่พระเอก
จะเห็นได้ว่าที่ฐานปราสาทผึ้งประยุกต์นะคะก็จะมี เล่าพุทธประวัตินะคะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะท่านก็สามารถสังเกตเห็นได้นะคะ ในแต่ละหลังนะคะก็จะมีการ
นะครับ สนุกสนานนะครับเห็นเสียงกรี๊ดกราดทางฝั่งโน้นนะครับผม
อันนี้เป็นคุณครูหรือเป็นนักเรียนคะแยกไม่ออกนะคะเป็นนักเรียนเหรอคะโอ้ไม่น่าใช่นะคะเนี่ย
นักเรียนม หกครับ
<laughs> ก็เป็นชุดการแสดงที่สนุกสนานอีกหนึ่งการแสดงนะคะ
การแต่งกายนะครับก็จะเป็นสวมใส่ชุดพื้นเมืองภาคกลางนะครับผ้าถุงยาวห่มสบายพร้อมเครื่องประดับเงินนะครับ แสดงออกถึงเอกลักษณ์ของชาวสกลนครได้เป็นอย่างดีนะครับ
พ่อเจ้าให้เล่นงานและสองใส่ลงป่าเออเข้าครัวแดง มหาวาปีตุเลสุวรรณ พิมพาราราเชนะขาปิตังจัตโตพุทธภะคะวะสัมชัง ศิราสา นามามิ
เราไม่เปิดแฟลชเหรอ เปิดแฟลชบ่ได้ ขบวนนี้อะไร
ซึ่งปราสาทผึ้งโบราณนี้จะต้องทำจากวัสดุที่เป็นธรรมชาติด้วย
ใหม่นะครับผม
ค่ะก็จะมี
ปราสาทผึ้งเขามอนะเพิ่นมานะครับ
หนึ่งเนาะ
ขายอีหลีครับ
ขายอลีค่ะ
มีผ้าครับ
ค่ะ
คุณนอนอยู่นี่สบายก่อนเพิ่นนะครับนี่
แม่นอยู่ค่ะ สบายก็หมู่เด้อ
นวดตั้งแต่เริ่ม
ชมรมอสมตำบลบึงทวายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดงหลวงนะคะ
มวนแท้เนาะ
ปราสาทเพิงครับผม
อยู่ในอยู่ในนิ่งอยู่ในนิ่งหันหน้ามาถอยไปอีกถอยไปอีก